ก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GM Gamer นะครับ วันนี้นะครับเรา หมดล็อกก็หมดแล้วนะครับ เนื่องจากผมไป ได้ทำการบาย ไปซื้อเจ้าม้าสีเขียวนี้มานะครับ คือผมชอบสีเขียวนะ ผมชอบสีเขียวกับสีฟ้านะครับ ก็เลยไปซื้อมานะครับ ผมก็ต้องขออภัยพี่ปอนด้วยนะครับ ก็ ที่ไม่ได้ค่อยได้ช่วยอะไรนะครับ ผมเป็นทีมงานนะครับ แค่เป็นแค่ทีมงานนะครับ ก็ เดี๋ยวผมกับพี่ปอนนะครับจะช่วยกันหา world lock มาซื้อเจ้า ZGM PGM นะครับ ซึ่ง world นี้ผมก็รู้แล้วครับว่า เราจะทำอะไรก็คือ world trade นี่เองนะครับ เราจะให้คนเขามา trade กันนะครับ เป็นตาม world เลยครับ trade พวกสัตว์เลี้ยง trade รถ trade วิงนะครับ ก็ได้สภาพอากาศนี้มานะครับ ก็ไม่รู้เขาจะนะครับสภาพอากาศนี้ไปซื้อมา4 world lock นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะพาดูนิดนึงนะครับ พาดูรอบๆนะครับ ตรงส่วนรอบๆตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มนะครับ เหมือน world trade ปกตินะครับ ส่วนเจ้าไข่นี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ปอนเขาเอาวางไว้ทำไมนะครับ เห็นเขาบอกว่าจะได้กระจายไข่นะครับ เวลามีคนเข้านะครับ ส่วน world lock ที่ผมเอามาซื้อ ไอ้ world lock ที่ผมเอามาซื้อไอ้เจ้าม้านี่ก็เป็น world lock ที่ผมปั๊ม world lock เอ้ปั๊ม window นะครับ ปั๊มหน้าต่างข้างบนนี้นะครับ ปั๊มแล้วก็เอาไปขายนะครับ ก็โอเค ผมมีประมาณ200แล้ว แล้วผมก็เอาไปขายนะครับ แล้วมันก็เหลือประมาณเท่านี้เองนะครับ ก็ รอบๆก็ ไข่นะครับ เขา drop ไว้นะ พี่ปอนเขา drop ไว้นะครับ มันไม่ได้มาเองครับ โอเคก็ อัปเดตมีอะไรอัปเดตก็มีแค่นี้นะครับ ก็ world lock ผมก็ยังไม่มีนะครับ ก็มีแล้วแต่ไปซื้อนี่หมดนะครับ ส่วนห้องตรงนี้นะครับ เนี่ยห้องตรงเนี้ยไม่รู้ว่าพี่ปอนเขาไว้ทำอะไรนะครับ เห็นเอาไว้ซะโล่งเชียว นะครับ ก็ ZGM PGM นะครับ บางคนถามว่า ซื้อไงนะครับ มันช่วยอะไรนะครับ ก็ ZGM PGM นะครับ จะช่วยZGM นะครับ ก็คือซอมบี้นะครับ ซอมบี้เจมอะ ซอมบี้เจมเมอร์ ก็คือกันซอมบี้นะครับ เวลาซอมบี้เข้ามาปุ๊บ มันก็เข้าได้นะ แต่ว่าเวลาต่อยคนอื่นคนอื่นจะไม่เป็นซอมบี้นะครับ ส่วน PGM นะครับ ก็ เอาไว้กันคนต่อยกัน สมมติว่ากำลังเทรดกันอยู่ใช่ไหม คนมันมาทุเรศต่อยกันนะครับ แล้ว การเทรดนั้นก็หายไป สมมติว่าผมอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหม อีกคนนึงอยู่บนนู้น ผมก็อยู่บนนู้นเหมือน สมมตินะ สมมติ โอเค สมมตินะ นี่คือแบบ นี่สมมุติเฉยๆนะ สมมุติว่าผมเทรดกันอยู่บนนี้ใช่ไหมสองคนกับคนนี้นะครับ ก็เทรดกันไปเทรดกันมานะครับ มีคนกวนส้นตีนนะครับ ต่อยผมลงมาตรงนี้นะครับ การเทรดหายนะครับ มันอาจจะหายนะ มันเป็นน่าจะหายหรือเปล่านะ หรือว่า ยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าการคน ต่อยกันก็แบบกำลังหาคนขายอยู่หาคนซื้ออยู่อะไรอย่างนี้ โดนต่อยก็งงเลยนะครับ ก็ เลยต้องซื้อ PJ มานะครับ ก็ แต่ตอนนี้ยังไม่ซื้อหรอกยังไม่มีนะครับ ก็ต้องรอปั๊ม นี่นะครับ Windows นะครับ ก็ขออภัยFC พี่ปอนนะครับ PON Gamer TV นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมไปซื้อเจ้าม้านี้มานะครับ คือผมอยากได้นะครับ อ๋อ ไฮ วูวูทำไม วูเรามันดีขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมต้องวูด้วย อ้าว ออกไปแล้ว โอเคนะครับก็อันนี้เป็นการอัปเดตเฉยๆนะครับ พอดีพรุ่งนี้ผมจะมาบอกว่าผมไม่ได้อัพคลิปแล้วนะครับ ก็ ไม่ใช่ไม่ได้อัพคลิปตลอดเลย คือคลิปนี้นะครับผมทำ คลิปเนี้ยผมทำตอน5 ทุ่มนะครับ ก็ น่าอัพ4 ทุ่มกว่าๆเกือบ5 ทุ่มนะครับ แต่ผมจะปล่อยคลิปประมาณพรุ่งนี้นะครับ วันนี้คือวันที่ 21 เมษายนนะครับ ผมอัดคลิปเวลาตอน 21 เมษายนนะครับ แต่ผมจะปล่อยคลิปวันที่ 22 เมษายนนะครับ ส่วนวันที่ 22 เมษายนผมจะปล่อยคลิปอย่างเดียวแต่ไม่อัดคลิปนะ พอดีผมจะไปบ้านแฟนนะครับ ก็ ผมจะอัดคลิปอีกทีก็วันที่ประมาณ 23 นะครับ ก็เว้นไปวันเดียวนะครับ ก็ ส่วนวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ พรุ่งนี้ผมไม่มีเวลาเล่นนะ ประมาณบ่าย 2มั้งถ้าบ่าย 2ผมกลับจากบ้านแฟนทัน ผมก็จะมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ส่วนพี่ปอนก็น่าจะอัดคลิปของเขาอะนะ ไม่รู้อะ ก็ โอเค สำหรับใครที่อยากติดตามผมนะครับ ก็ไม่ คนที่ดูก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ กดไลค์กันเยอะๆนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าถึง 50 Subscribe เมื่อไหร่เดี๋ยวแจกของนะครับ 50 เองนะครับ 50 คนนะครับ ตอนนี้มีแค่2 sub เองนะครับ ส้นตีนมากเลยนะครับ ก็ถึง 50 ผมจะแจกของนะครับ แต่ไม่รู้ว่าผมจะเอาของอะไรมาแจกเลย นะครับ ก็โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ bye bye YouTube นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย